สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม ที่กำลังติดตามรับชมนะครับผม อ่า การยกย่อนะครับผมนะครับ
เรื่องยาง
เคลื่อนยางครับพี่น้องนะครับ นะครับผม หามาลุ้นน้ำกันพี่น้อง มันบ่มันกันมาลุ้นกัน เงาๆครับก็แม่แว่นนะครับเนาะ ต้นต้นยกทีหนึ่งบ่แม่ นาทีหนึ่งฮะตั้งเสีย
โอ้ยรักแม่จอบมันบอนมากค่ะมันบอนมากตักสองเสียไปยังเหลือง
โอ้เป็นสันนี่แม่
แนมปลาบอน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวแต่แม่แล้วแต่แม่เดี๋ยวผมนั่งถ่ายถ้าถ่ายนี่แหละเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนี่แหละเอา เนี่ย ฮึบฮึบ ฮึบยังไง
ปลาก็
เอาบาทละโต บาทละตัว สองตัวเอา ปลาขาวที่แม่
ขาวปลาคือแนวแล้วแกกับปลาหมู
อืม อืม บางเทื่อกับปลาหมู เอาบาทละตัวพี่น้องเอ้ย เนี่ยถ้าเบิ่งบาทละบาทบางมาเป็นหมูก็ถือเป็นสองสามโลก็สิบ่แม่
แม่น
โอ้ เอานี่ครับพี่น้อง
มากกับแตกลื้อลื้อคือดอกไฟนั่นแหละ
ครับโอ้เอาเอามารุ่นกันจังหวะนั่นแหละครับพี่น้องมันสิบ่อนมาบ่แม่นบ่บ่อนบุ๊บบุ๊บมาบ่
แม่มันบ่อน
เอาเอาเอา
มันบ่อนบ้องแบ้มบ้องแบ้มแต่
เอารุ่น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 พี่น้องรุ่นยาวๆครับ นะครับผม ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องโอ้คุณนะพี่น้องมันตดออกรถออกอึบเอานี่ คุณพี่น้องอึบ โอ้บาทละหลายเด้พี่น้องนะครับ เนี่ยโอ้พุทธมันอยู่เนี่ยเนาะครับเนาะน้องแม่เนาะ ขึ้นขึ้น เอา มาละสีละหางสิได้แม่เนาะแม่เนาะ อุ้ย เนี่ยพอตะลงมากก็ได้มาแล้วพี่น้องนี่ครับ แม่บาทเท่าไรแม่สีละหา
อ่าหกตัวพุ่นน่ะ
อ่าหกตัวแม่ใส่ด่างจะเส้นครับนี่
ใส่ด่างสองเส้น
สองเส้นอ๋อสองเส้นหาที่ได้ตัวนี้ก็นี่เนาะ
สองเส้นหาอะไรตัวนี้
ก็ที่เป็นถึกตัวนี้ก็นี่
แม่ว่ากันลงสองเส้นก็ได้มันชุบป่าน่ะนะ
ครับ
ตัวใหญ่ก็เขาตัวน้อยก็เขา
เออเออเออเอาเอา มันมันกันแล้วกันนี่แม่นะครับผมอ่า ฝากอ่า เอฟ ซี สุขุทุกคนนะครับเด้อนะครับผมให้กำลังใจทีมงานนะครับผมวันนี้นะครับผม อีแม่นี่มาแตะด่วนไปแม่นี่
แจกมาแต่เช้า
มา แม่มาแต่เช้าเนาะ แม่เด็ดประมาณหลายไปไหนล่ะเดี๋ยวเจ้าโลแล้วนี่เอาไปไป
ได้บาง ยี่สิบโลละสิ
อ้าพี่น้องได้เช้าโลแล้วเอา อันนี้ อันนี้ประมาณอีกถึงว่าสิบโลแม่นี่
โอ้โห
โอ้ยพี่น้องเห็นปะเห็นคือผมปะคุณอ่ะ นี่แต่แนวเดียวพี่น้องเลย คุณไหม ปาดนี่ด่างสองเส้นเลยพี่น้องนี่สองเส้น โอ้เอาแซ่ไปกัน มาลุ้นกันตัวพี่น้องนะครับ บาทละสอง
มันบ่อนมาเนี่ยโอ้ย
อึบนี่ก็สอง
เนี่ยผมมาขาย
อึบ <laughs> สองตัว ไอ้สองตัวพี่น้อง
มาโลสองโล
ฮะ
ถ้ามันบ่อนมา
ตอนมันได้หลายกว่ามาทายที่แม่ว่าโอ้
โอ้ ยจังว่าเอาโอ้ยป่าหลายๆใส่นอกผู้ชายนายเอกกับบ่มา
ย เอ้ย
มาเอกหมู่บ้านเพิ่นว่า
อืม
ผมก็มาเอาเงินมาแรงละแม่ว่าละยี่สิบโลเพิ่นว่า
เตี้ยอ๋อวันนี้ครับจะทุ่มจะงามอะไรแม่ดึกปานใด
บ้าวเอก เพิ่นกลับสองทุ่มกว่าสามทุ่ม
สองสามทุ่มอ๋อเอามันถึงยังมาแรงเลยเนาะ
สะดุ้งเล่าอยู่หั่นสะดุ้งคือช่องสอง นี่อันนึง
ครับ
สะดุ้งบ้าวเอกว่าสี่อัน
อืม มาลุ้นกันเลยเงาๆอู้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอุ้ยปตมันบ่ พี่น้อง สี่แม่เธอเอ็นยกสะดุ้ง <laughs> เอึบเอึบ เอึบ เอาป้าตัวแม่เฮ้ย เห็นพี่น้องได้เบิ่งเนี่ย นี่งามๆครับพี่น้องนี่ เนี่ยบาทละสี่ละห้าเอา เว้ยสิบบาทสามบาทก็พอกินแล้วตัวนี้เนาะพุ่นน่ะ โอ้งามๆครับพี่น้อง ป้าตัว โอ้ยคือจะมันแท้ โอ้ยเดี๋ยวเบาอาทิตย์กับเอ่อคู่กรุงสิได้ สิได้มาทายสิได้มาอันยกลองเบิ่งอยู่ดอกนั่นสะดุ้งเขาเจ้านั่นถ้าเพิ่นบ่มาเนาะแม่เนาะ
โอ้ยทำคนบ่แพงคนมายกเลย
เตี้ยโอ้เพิ่นบ่แพงเนาะ
คนบ่แพง
โอ
ย้กโลด
จังบ่ดีแท้ เอา
ทำกินกินโลสองโลยังมื้อแลงนี่โอ้ยเสียบเสียบตัวยกป่า
ครับ เออ เอาเอาพี่น้องนะครับผม แต่มันน้ำแม่นะครับ
วางลงหันบ่มาทาย
ขนาดยกสองสามบาทเนี่ยเนี่ย
วางหันน้ำอยู่นี่บ่มาทายปลาหากกล้วยเนาะ บาทละกิโลพุ่นน่ะปลาหากกล้วย
อืม ปลาห้ากล้วยป่ะแม่
แม่นบาทละกิโลแหมหมู่แม่มาเอา
มัน โอ้
แม่แม่อ่อนซ้อนหลายแม่จนเอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ย่อยย่ำยางคือเส้นขอบคุณแม่ก็ไปนั่งเหยียดซ้อยดึง
เตี้ย <laughs> โอ้ ฟังพี่น้องฟังฟังแต่แม่เพิ่นว่านะครับ
นั่งเหยียดซ้อยดึงปลาหางกล้วยได้มื้อละสิบโล
อืม อือ
อันผู้ชวนคนซ้อนนั่นคนซ้อนเพิ่นได้มื้อละสิบสี่สิบห้าโล
อืม นี่ครับพี่น้อง โอ้ยแต่มันน้ำเพิ่นนะครับ นี่ครับผม จ้ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย โอ้ยยาวๆเลยพี่น้องต่อกันเลยครับนี่ เนี่ยบาทละสองละสาม นะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดอีหลีครับ เป็นตะมันน้ำถอเมียอยู่นี่ครับเป็นแนวนี้ โอ้ยผมสิบยกมันมัดมือแล้วที่เป็นแนวนี้
โอ้ยมีรถ
แต่บ้านมาเห็นหมดเด้นี่สิว่าตะมันขนาด โอ้คุณ
หมู่แม่ติดตามอยู่บ่เช้านี้ไปทางหนองคายทางอันนั้นแม่นบ่มันโตบ่
ครับผม ครับแมนแมนเป็นช่องไทยเนี่ยไทยอีสานนะครับแม่
อีสานเออ แม่น
ไทยอีสานบ้านเฮานะครับ
เออเบิ่งจนว่า
ครับ ไปไทยทางหนองคาย
โทรศัพท์หลุดใส่หน้าใส่ตา
<laughs>
<laughs>
คือมือ เอฟ ซี ที่ใจรักนะครับเนี่ยนะครับใจรักนะครับผม
เออแม่นอีหลีเด้
มันจะเป็นเฉพาะไอ้กลุ่มครับกลุ่มกลุ่มไก่ก็สิไปไก่กลุ่มมวยก็สิไปมวยกลุ่มบอลก็สิไปบอล
เบิ่ง เออ
กลุ่มหาปลายกสะดุ้งตึกแหมันสิไปจังซั่นนะครับผมเนี่ยคือวิธีการดำรงชีวิตของอ่ามนุษย์ของเฮานะครับผมนะครับของไทยอีสานบ้านเฮานะครับผมเนี่ยครับมันก็คือ
นั่นล่ะ โอ้กำลังบ่อน
อ่าคือการถ่ายทอดนะครับให้
แล้วแม่นตัวไปโยกขันสิถืออยู่กำลังบ่อน
อ่า ครับ
สะดุ้ง
โอ้แม่เพิ่นก็ บ่แพงแม่นนะครับมันใจดีคักนี่ครับ บอกให้ผมไปยกอีก <laughs> ยกไปกินแลงติ
โอ้ โหยกไปกินแม่งตัว
เออสิได้ปิ้งอยู่เนาะนี่จักสองสามสี่บาทนี่เนาะ
โอ้ยได้ปิ้งเด้ไปยืนสองสามบาท
เออ เอาเอาเอา เนี่ยเอาเลยแม่เคลียร์แม่ซะก่อนก็ได้ดอกบ่ยากดอกผม บัดพุ่นละค่ำๆพุ่นละตั้งสิไปยก
แม่นคำคำโยกข้าวเดียวสองสามโล
ครับ ครับ อ๋อปล่อยมาเบิ่งแม่ทางนี้ลองเบิ่ง ชึบ ชึบ ปล่อยมาทางนี้เป็นไงแม่อู้ขึ้นก็ถ่ายคือกันถือคือกัน เห็นบ่ครับพี่น้อง เอ้ยบาทละสี่ละห้าละหก เอ้ยก็ไปตามมันแหละแนวนี้ โอ้สิบ่ได้หาซื้อสะดุ้งเด้เนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตามมันนำเพิ่นอยู่พี่น้องนะครับ เนี่ย เอ้ บาทละสี่ละห้านี่แม่เนาะเอาไปตามมันเนาะนี่แม่
เออละ
คำที่กินก็ยกจักสิบบาทนั่นแหล้วโอ้ยผมสิยกอยู่ดอกเด้อแม่ อึ๊บ โอ้แข็งแรงอยู่เลยแม่เนาะโอ้พุ่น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  สาม สี่ อึ๊บ เนี่ย
อันนี้ออก
วันนี้ได้สี่ อึ๊บ โอ้ก็เป็นตะมันเลยนะแม่เนาะได้สู้บาทอยู่เหนียว ก็ย้อนได้บ่ได้ไปไว้เลยพี่น้องเนี่ยแม่เอาไปไว้สิบประมาณสิบสิบห้าโลติแม่ สิบห้าโลแล้วนะครับมาลุ้นอยู่ในนี่อีกครับผม แม่เพิ่นมาแต่เช้าเนาะแม่นบ่
จ้ะ
มาแต่เช้าครับผม มาลุ้นแม่เพิ่นว่าช่วงแลงๆมันค่อยถึกดีนะครับพี่น้องนะครับ
โอ้ยบาทละกิโลมันจักหน่อย
อืม เนี่ย มันกันไปยาวๆครับพี่น้องนี่ครับ
นี่มันมันยึดโตยืนงกข้อเดียวได้มันบอนจ้ะ
นั่นบ่อยู่บ่นั่นน่ะ
ข้อเดียว เนี่ยมันบอนมันบอนจ้ะ
อืม มันเบิ่งจังไดแม่บ่มันเป็นจุ๊บยิบๆๆไปจังซี่บ่
โอ้ยตกขึ้นไปนาไฟ
คือจังปลาลูกคอกจังซี่บ่
แอนปุบปับปุบปับปุบปับมันติดขึ้นปุบปับปุบปับดีด บาดนี้บ่ดีดบาดนี้ขึ้นไปนาไฟพุ่นมันเป็นป่าแลเอ็นเอ็นด้วยพุ่น
อ๋อ เตี้ย
ป่าหัวป่า
อ๋ออืม
เป็นป่าเป็นก้อนคือขี้ฟ้านี่แหละเอ็นเอ็นด้วยพุ่น
ครับ
มื้อเช้านี่แม่ไปเบิ่งป่า เป็นป่า
<laughs>
แลเอ็นเอ็นอยู่มันบ่ทันได้ลงมามันมาลงมาช่วงบ่ายสามมาหันแม่ได้สามบาทแล้ว
อ๋อ
อืม
เอาบาทเดียวเนี่ยสิบ่ได้สี่ห้าโลเนาะแม่
ไว้ตัว มัน มันมันแต่มันยกบ่ทันแต่มันไหลออกเรื่อยๆๆๆออกเครื่องนึง
อืม
ทั้งเทียดึงสะดุ้งว่าคืนมันจะดืดๆๆออกทั้งข้างเนาะ
โอ้
มันสะดุ้งที
ครับ
ปลาซอยมันโดดดี
อืม
ปลาคุล่ามันจังบ่โดดเลยก็ปลาไทย
โอ้ สุดยอด สุดยอด
บ้านหมู่แม่มาซุมื้อนี่
ครับ เอานี่ พี่น้องนะครับ เป็นแต่มันครับเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะครับ นาพุ่นนั่นก็ถืออยู่นะแม่เนาะ นา นาเคลื่อนพุ่นไหมนะ เนาะ
นะเพื่อนกัน
พุ่น มีสะดุ้งดวงหนึ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสักอีก อ่า
สามถึงสามถูกด้วย
ครับผม สามบอกแม่ เอา ฮึบ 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 โดด โดด พุ่น เว้ย บาลาชีละหาพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ก็เป็นตะมันละเนาะ ป้าโถ อืม อืม เฮ้ย ครับพี่น้องนะครับ โอ้ แม่ <laughs> ผมละมันนำแน่ <laughs> พี่น้อง เอ้ย ผมละมัน นี่ไง เออ มาทุกวันประเด็นนี่
พี่
ครับ <laughs> มาพี่น้องคลิปพี่น้องได้เบิ่ง อุ้ยพุ่นโดดแล้ว โดดแล้ว อู้บัดนี้ยังจังพี่น้อง เอา นี่อ่ะ งามงาม ดงเด้ง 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 โอ้ย ก็เป็นตะมันแหละเนาะพี่น้องหมู่เนี่ย ฮึบ โอ้ บัดนี้ก็จังอีก แม่ว่าหัน หันมาเป็นหมู่นี่สามบาทแล้วเลยนะแม่เนาะ โอ้ย ฮึบ อืม พี่น้อง โอ้ มันจะมันเลยนะนี่เนาะ โอ้ย คุณครับพี่น้องนะครับ มันรุ่นนี้แม่ได้อีกจักห้าโล <laughs>
ถ้ากันยกลูกกี่เด้อตามผิดกี่โลสองโลข้าวเดียวที่ยกข้าวลง
อืม โอ้ สำนีก็ถือว่าถือดีเลยครับนี่ แถวบ้านผมนี่โอ้ย ถึงสำนีว่ามัน โอ้ย มาหมดบ้านพุ่นบ่ <laughs>
เออ แต่กี้ข้างคนเด้ข้างโน้นสะอาดหนูได้มาโยก
ครับ
อันสะดุ้งก็จะบ่ดึงเสียกเนาะทางนั้นเนาะ
แม่น แม่นบ่ดึงเสียครับ
ก็จะงัดสะเกิดใส่สะเกิด
แม่นครับ
หมู่แม่บ่แม่นไปย่อยๆได้หมู่แม่ไปสีบุญเลี้ยงไปสีธาตุเชียร์ลำปางหมู่แม่ไปหมดเด้
โอ้ ติ
เออ
โอ้
พวกแม่ไปทีมงานเต็มรถหมอกกอกเลย
อืม ไปหาไปยกคือกันนี่บ่แม่
ไปยกกันนี่หมดทุกคนนี่
โอ
คนโน้นสังสีบุญเลี้ยง
้ ครับ ครับ
ไปหมด
พุ่น โอ้ เอฟ ซี แม่ฟังอีแม่เว้า เว้ามาโลดแม่ ให้พี่น้องได้ฟัง
เออ
อ่า เนี่ย ไปใช้ได้ไหมสีบุญเลี้ยง
ปีบุญเลี้ยงอันลำพะเนียงแม่นบ่
อันเคลื่อนผุนไปไปเคลื่อนอีหยังก็อยู่ขอนแก่นผุนเคลื่อน
อันเขื่อนอัน
อุบลรัตน์
อุบลรัตน์ก็ไปทางพัทยาสองก็ไป
ก็ไป อืม อันละครับโอ้เคยไปทายอยู่ครับ
เออทางลำน้ำเซินบ้านกุดแช่นก็ไป
โอ้แมนแมนครับมัน
แม่นบ่ฝายใหม่
นะแมน ครับแมน
เออบ้านกุดแช่น
น้ำน้ำเส้นนั่นแหละครับก็ไปทายนะครับผมนี่นั่น
เออลำน้ำเซินก็ไป
โอ้ว่าหันน่ะมันปลาน้ำแดงว่าหันกับคักคือกันเด้
ไปน้ำแดงก็ไป
อ๋อ
แม่ก็ไปน้ำแดง
ครับ โอ
น้ำแดงแม่ไปพูนไปสารคาม
้ ถือได้หลายป่ะแม่
ไปมั่นจ่าแม่นบ่ไปมั่นจ่าบ้านไผ่ตอนน้ำท่วมใหม่ๆแม่ไปหมด
ครับ โอ้ย
แม่ไปอยู่บ้านไผ่ตั้งว่าโดนได้บางนึง
อืมมันมันถือดีติแม่
เออปลานิ่นบาทละสี่โลห้าโลพุ่นเขาเนาะ
ป้าโถโอ้เดี๋ยวเอิ้นผมเนี่ยเด้อบัดรุ่น คุณพี่น้องอู้ตานี้ก็คักอึดอึบอึบ โอ้ยคักบ่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูครับคุณ เบิ่งดูครับ อึบอึบ โอ้ย ยังจัง โอ้ยกับมันแหละเนี่ยนี่เนาะ เฮ้ ป้าโถ โอ้ยข่อยคิดฮอดแม่เฒ่าเขาได้บาดนี้เด้ พูนพี่น้อง บ่ลง โอ้คักพี่น้องคัก ปึ๊บบานนี้ก็ชี้หาพี่น้องนะครับ โอ้คักจ้ะพี่น้องเลย คุณครับ โอ้ถึกดีพี่น้องบานนี้ก็ถึก โอ้ยผมละมันน้ำระดับพุ่นนะเต้นดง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 พุ่น บานนี้ก็ตัวงามๆเลยแม่เนาะ
แม่นปลาขาว
สองเส้น โอ
ปลาใหญ่
้ โอ้ยผมมันผมมันผมมันอยู่ดอกเป็นแนวนี้ โอ้ อืมเอิ้นพี่น้องมาตึกน้ำในแม่พุ่นผมเห็นแล้วผมก็มันน้ำ <laughs> มาเด้อพี่น้องว่าซั่น <laughs> เออ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมายกสะดุ้งเด้อ
มันยกสะดุ้งน้ำกันเนาะแม่เนาะ
โอ้ยบาทถือกตักสองเทียสามเทียยังเหมือนบาทละกิโลสองกิโลพุ่น
อืม นี่ พูนบัดห้าถึกนี่เนาะแม่เนาะ
เอ้ยมาดคือดอกฝ่ายนี่
อุ้ยหุ่นตะมันพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ เอิ้นพี่น้องคือ อ่านี่คือเซียนตัวกิ่งกันนะผมไปสู้หม่องนะครับผมที่แม่เพิ่นว่าไปเมื่อสู้หม่องนี่ไป คือฝ่ายใดน้ำขึ้นน้ำแดงไปหมดนะแม่เนาะ เมื่อหันถึกอันบาทละสี่โลดิปานิน
แม่น
อยู่ใส่กับแม่บ้านไผ่
อ่านี่มาเก็กนี่อยู่บ้านผือนี่ก็ไปอยู่อันดอนบมก็ไปบ้านดอนบมอยู่บ้านไผ่ไปมั่นจาก็ไป
เออ ครับ
โอ้ยแม่แม่เอามาสั่นปลา
อืม
ปลาเก็กนี่ไปทายอยู่บ้านผือนี่สุรินทร์
อ๋อ ครับ ครับ
เขาบาทห้าบาทหกแม่ละโลเนาะ
ครับ โอ้ นี่แล้วเนี่ยอ่า นี่ครับผมก็อยากนำเสนอพี่น้องนะเบิ่งกันนะครับการทำมาหากินนะครับผมนี่ครับบ่ได้ซื้อเพิ่นนะพี่น้องพอได้ เหลือกินกับแบ่งปันพี่น้องกันไปหรือว่าขายพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันมาตึกสะดุ้งอีกนะครับนะครับหลังจากนั้นก็เฮ็ดปลาแดกนะแม่เนาะ
แม่
เฮ็ดปลาแดกนะครับผม
เนี่ยเราก็จี้ให้น้องกิน
เฮ็ดปลาแดก ว่าเฮ็ดปลาแดกโอ้ปลาแดกขายได้ได้โลละร้อยเด้อครับซุมื้อนี้นะครับ โลละแปดสิบโลละร้อยนะครับนี่นะครับ แล้วกินก็ แบ่งปันพี่น้อง แล้วก็ขายกันไปนะครับอ่ะ ตามวิธีนะครับการทำมาหากินของไทยอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องนะครับ นู่นอีกบาทนี้เอาพี่น้องอึ๊บ ยังไงแม่
บ่
อึ๊บเอาสามสี่บาทนี้ก็ได้ โอ้ยไปจำมันละเนาะน้าแม่เนาะ
อืม
เอาตักเอาแม่ สุดยอดสุดยอดกันครับพี่น้องนะครับ ช่วงแรงๆนี่ถือดีแม่จะมีไปเห็นปะ
เดี๋ยวช่วงแรงๆน้ำมันน้ำมันลดลง
นี่นะครับ นี่นะครับผมโอ้
วันนี้ถ้ากันถามกันย่ำย่ำไปเบิ่งผู้โตเนี่ยเพื่อนแล้ว เออ
อึ๊บบานนี้ก็ถึกดูแม่โอ้บานนี้ยังจังพี่น้องหมดครับ คักบ่พี่น้องคนโอ้ โอ้โห คักคักคักพี่น้องนี่ เป็นไดพี่น้อง เฮ้ยบนสิบครับบานนี้เอา โอ้โถ มันน้ำอีแม่นั่นละ อันซ้อน ปะโถ โอ้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยการทำหากินว่าแตาบ่ขานนะแม่เนาะ
เนี่ย
พอได้อยู่ได้กินอยู่เนี่ยพี่น้องโอ้ยครับคนครับ นี่นะครับผม โอ้มันมันมันเอามันมันได้แม่เด้อ นะครับผม
จ้า
เอาจะได้กสิขออำลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผม
จ้า
อ่าจะได้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับได้มีกำลังใจนะครับหาคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ